Three, two, one, let's go!
เอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเกมซิ่งไทยแลนด์แต่เราก็จะทำคอนเทนต์ในการเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมารีวิวรถกันนั่นเองนะครับ เปิดไฟก่อนนะนี่นะครับ อันนี้ผมก็ไว้นานแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นรีโมทนะครับ ตอนเรานี่นะครับ ต้องใส่พร้อมนะ ถือกล้องหน่อย รีวิวให้หน่อย
นี่นะผมก็จะเป็นฐานก้อนนะผม
นี่นะครับ ก็จะเป็นถาดก่อนนะเห็นไหมเนี่ยนี่เห็นไหมครับ
ใช่ครับ
ต้องไปใช้ถาดนี้นะ นี่นะครับส่วนฐานรถเนี่ย
ครับผม
ฐานรถเนี่ยไม่ต้องไปซื้อเองนะเขาแถมมาให้นะพร้อมกับที่ชาร์จนะครับ
ครับ พร้อมที่ชาร์จแล้วก็พร้อมทุกอย่างครับผม
ใช่พร้อมทุกอย่างเลยนะ คันนี้นะครับนี่เปิดไฟได้นะเดี๋ยวให้ดูตอนกลางคืนนะ นี่ก็จะประมาณนะมีที่ชาร์จแล้วก็มีบัตร
นี่ครับ
<laughs> มีนี่เป็นแบบเรียกไงอ่ะเองถ่ายตามเราดิถ่ายไปแบบถ่ายแบบตามรถอ่ะ นี่นะครับก็จะเป็นรถกระบะดีแม็กนะเป็นรถบังคับนะครับ ซื้อได้นะ เดี๋ยวผมจะให้แบบลิงก์ให้นะ ซึ่งก็นะ ถ้าไปซื้อใน Shopee นะมีอยู่นะ ก็คนที่อยากได้ไปซื้อกันใน Shopee นะมีอยู่นะครับคันละ700 บาทนะ ไม่ใช่ดิคันละ800อ่ะแต่อันนี้ผมสั่งแบบดีคันละ5,000นะ5,000นะ ถ้าเกิดสั่งดีก็5,000นะ แพงไหม
แพงครับผม
แพงนะครับคันนี้ ไม่ได้สั่งแบบ700นะ700มันธรรมดานะเลยสั่งแบบนี้มานะ เอ๊ะมันติดอะไรของมันวะ
ใครอะไม่เอาให้แค่เอส
นี่ครับ
ไม่ใช้แล้วเอาเก็บไว้กิน
มันก็จะประมาณนี้นะครับรถของเรานะครับ
ทำไมอะ
นี่นะครับรถก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการปิดนะพอเราใส่ถ่านก้อนเสร็จแล้วนะนี่แล้วนี่สวิตช์นะ สวิตช์แบบนี้นะเปิดปิดได้นะ นี่เป็นไฟนะเห็นไหมสีน้ำเงินนะนี่ เป็นกระบะ D-Max นะครับ D-Max นะ นี่เบอร์989นะนี่ โคตรหล่อนะครับ ผมจะไม่ให้เฟซของผมนะครับ D-Max นะครับน้ำมันดีเซลนะครับข้างในก็จะโล่งนะแต่ถ้าเกิดสั่งราคาประมาณสัก200,000นะมีเบาะนะก็ไม่ใช่คันละ50,000นะมีเบาะแน่นอนนะ แล้วก็เป็นแบบมีลำโพงเปิดเพลงได้นะ ไปแล้วทุกคนสงสัยนะตอนกลางคืนจะเป็นไงนะปิดเดี๋ยวปิดก่อนนะ ปิดประตูก่อนนะ นี่ครับเป็นแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวหน่อย นี่ครับชื่อโก้นะครับแนะนำตัวนะชื่ออะไรครับ
ก็
นี่ก็เพื่อนผมนั่นแหละครับมาตอนปิดไฟจะเป็นไงนะ นี่มันก็จะสว่างนะเห็นไหม นี่อย่างสวยนะ มารีโมทนะ นี่นะก็ทำการเปิดสวิตช์รีโมทนะ
ใช่
นี่มันก็จะมีไฟขึ้นมานะ
I'm sorry, don't leave me. I want you here with me. I know that.